เท้าไม่ได้ อย่าไปใกล้มากเลยลมแรงนะ ไป ฮะ เอา อย่าใกล้ก็เสียว <laughs> ใกล้มากเลย หินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แถวนี้ เอ้ยหิวข้าวแล้ว <laughs> หมดแรงแล้ว อ้าว อ๋อต่อคิว
ถ่ายรูปสวยนะ
นี่ขึ้นไปถ่ายข้างบนนี่
ถ่ายเขาไหม
นี่กูถ่ายอยู่ อัดวิดีโออยู่ เดี๋ยวหล่นแม่ง อันตราย ลมแม่งอยู่ก็วูบมา มันทำที่กั้นอะไรไม่ได้ตรงเนี้ย หินมันอ่อนหมดแล้วหลุดเป็นแผ่นหมด ระวังกันเองนะ เหมือนโยกอ่ะหนึ่ง โยกอะอะไรเงี้ย แต่มือ <laughs> คานไปแล้วกัน ไปตรงยอดตรงนั้น ไปไม่ได้แล้วตอนนั้นมันมีคนไปได้ยอดหานั่นนะ ข้างๆกันนะ ขึ้นทางไหนวะ เออ ลงไปอีกเหรอ ไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะลงนะหญิง
ลมนะลมแรง
เสียวอย่างเนี้ยเดี๋ยว อันตราย
ไม่ได้ลมแรงไม่เอาหรอกถ่าย
คานไป
คานไปเพื่อถ่ายรูปนี่นะ มึงว่ากูเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวกูอ่านวิดีโออยู่เดี๋ยว คานไป
คันแล้วก็คันกลับมา
ทางซ้ายก็ตกนะมึง
ไอ้ซ้ายตกอ่ะ
เออเดี๋ยว
ตกขวาก็ตก
ไว้ที่บอก
มึงกับกูดิแหละ อ้าวกูมาถึงกับมึงแล้วเนี่ย อือหือเอา
นั่งนั่งนั่งเจ็ดนั่ง นั่งนั่งนั่ง ลมแรงลมแรงมากนั่งไป
กูว่ากลัวเลยเนี่ย มึงอย่าทิ้งกูนะเว้ย
มึงกอกูทำไมกูไม่มีหลัก
กลัวกลัว
โอ้ย โอ้ยร้อนตีนพอเหอะ
อะไรเยี่ยมก็เป็น
ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปไหนแล้วร้อนตีน
ไปไงเนี่ย จะไปไงเนี่ย
ไปเถอะไปไปนำไปให้กูนำ
โอ้ย แม่งเสียวอยู่
ไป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 
โอเคโอเค
ไข่มาดูหน้า
คนคนคน เป็นตัวเลย ก่อนเป็นคาเฟ่บาร์ ถ่ายไหม
เอ้าไอ้ถ่ายอะไร
วิดีโอ
เอ้า
โอเค ก็ไม่มีอะไร บ้านคนบ้านเช่า ห้อง กินน้ำอะไรไหม ต้นเบลอะไรโคโค่หรือเปล่า
ต้องมีกาแฟมีอะไรบ้างนะ มีกัน coconut cake cheesecake ชีสเค้ก ใจเย็นๆนะ
หิวน้ำไหม เอาน้ำปั่นเลยไหม
ดูน้ำนิดหน่อย
เอาน้ำปั่นไหมล่ะ เอาไหม เอาไหม
มันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะ
นี่มาถ่ายยังกับดารา <laughs> ดารามาหรือวะเนี่ย เอ้า มันยังลงได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าลงนะ เสียวนะ น้ำยังลง เห็นเกาะนู้นนะ ข้าวก็มีแต่กุ้งนะกินแต่กุ้ง
ข้าวก็ กุ้งก็เอามาสองไม้เนี่ย ไอ้ซีดิ
สี่ <laughs> สี่ไหมสี่ไหม ถนนคนเดินแบบอาหารอย่างเดียว <laughs> Walking Food Street
เห็นเห็นสั่งผักแล้วอุ้ยจะเป็นลม
ไม่รู้
ผักก็
แต่ให้กิวอย่างนี้ได้เยอะกว่ากินอยู่ร้าน <laughs> อยู่ร้านแม่งไม่ได้อย่างนี้
สามตัว
ไม่ปลาตามตัวไม่เลยผักตอนแรกเต็มตะกร้าเลยพี่ตาลเหลือแค่นั้นอ่ะ
หมด หมดตะกร้าแล้วประมาณยี่สิบ
เต็มตะกร้ายี่สิบกว่าบาท
นั่นน่ะ
น่ะผักน่ะทั้งนั้นเลย
เห็นไหมที่เขาวางผ้าหักแล้วหมด
ผักประมาณสองสามร้อย
หักสองร้อย
นั่นพี่เห็นไหมผักที่น่ะอันนั้นน่ะของเราหมดเลย
อ่าที่เขาจะย่างให้นะ
ที่ตอนแรกเต็มตะกร้าเลยพี่เก็บ <laughs> เอาทุกไม้
เอาหมด มันไม่พอหรอก
นี่ครึ่ง
เห็ดสิบไม้
อืม
ผักพวกผักบาร์บีคิวอะไร
เออผักปิ้ง
ร้านนี้เหรอ ไหนวะ
มันก็จะ เลี้ยงระดับ
ฮะ
ตามสบายนะครับผมไม่ต้องรีบครับ
ฮะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห มันยิ้มให้ด้วยไหม อ๋อ
ไม่
โอ้โห นี่อะไรนะปลาฉลามเหรอ ฉลามเหรอ ไม่รู้ นั่งมุมไหนดี มุมไหนดี กว้างดี นั่งเดียวนั่งพิงเหนือนะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้นั่งพิงสบาย
อะไรนะ
เดี๋ยวแจ็คใส่หน่อย เฮ้ยแจ็ค มี ปลาปลาหลดด้วย
เออ ปลด
ทิมไหม
มีทีมหรอก เออ
เออมันลอยมารอเลยนะ
มีคนให้
เออ
ผสมทิพย์ไหมกินข้าวด้วยว่ายน้ำด้วย
มันก็น้ำไม่สะอาดเท่าไหร่หรอกเหม็นอยู่ ไปที่ไหน
เขาเดิน ใกล้เนี่ย
ไม่อยาก อ๋อมีร้านอาหารด้วย
กินด้วย
ขนมด้วยเออเออ
จำไหมเนี่ย
มีแต่เหรียญว่ะเอ้ยมีเยอะเยอะเยอะ
เออกินติมดีกว่า ร้อนที่ไหนไอติมไหม
เอาดิเอาดิ เอาดิเยอะมีคนอยู่อ้าว <laughs>
กินลงไปไง
ตอนนี้คือคลองวาน
เออ
เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลผลิตพื้นบ้าน
เออเนี่ยสปาปลาเนี่ย
โอ
เอาตีนลงไป้ให้กั้งแดก
ย กั้งตัวโคตรใหญ่ โอ้โหใหญ่มากอะ
เออดิ ด้านไหนคือหัววะ
อย่างที่มันนะอ้าปากอยู่เลยมัน อ่าพุ่งมาใส่ไง
จัง
ตัวใหญ่มาก
นี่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 
โอ้ใหญ่มากจริง
กุ้ง lobster
เฮ้ยปลานิโม่
มีเหรอ
นี่ไง
พูดเล่น
นี่ไงสีสีฟ้า
ไหนวะ เออวะปลานี้จะบ้าเหรอ
อันนี้คือแมงดาใช่ไหม
แมงดาแมงแมงดาคุง
ปลาล็อบสเตอร์
ปลาเข็ง นี่เป็นกุ้งมังกร
ล็อบสเตอร์
<laughs> ดีครับ กุ้งมังกรคุง
ตัวไหนดี
นี่ไง
ตัวไหนดีนะ
โอ้โดนเงี่ยงปากหนีบ ร้อง
เงี่ยง เงี่ยงไหน
โอดโอยเลยนี่ไง เงี่ยงกุ้ง
เงี่ยงตรงไหน
ตรงกุ้งไง
ไอ้เนี่ย
เออ
ที่มันกลางอะนะ
เออมันจะใช้แบบทิ่มเหยื่อ
จริงเลย
มันจะหมุนหมุนตัวแล้วก็ทิ่มจากข้างๆ
ไม่เป็นอะไรกุก
<laughs> นั่งตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย มันมีกาแฟมีแก้ว
มัน
ดีเลยเนี่ยดูสิ
แต่กลิ่นน้ำมันเหม็นไปหน่อย ดูดิ
นั่น
แต่นั่งตรงนั้นไม่ได้กลิ่นนะ มาตรงขอบนี่ได้กลิ่น
นะ ดูวิวดีวิวดี มานั่ง มาไม่เจอ ปตีน
นี่ปูกล้ามดาบนี่ นี่กูเห็นแต่ปู
นี่ปตีนเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงเห็นไหม
ไหน
เนี่ย
ไหนวะ
ตรงกลางนี่นี่เลยเนี่ยตรงกลางนี่เลย
กบไม่ใช่เหรอ
ตรงบ้าน
เวลาก็จะล่องเรือผ่านตอนนั้นถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปตรงไหน
อ้าว นี่มันวิดีโอแล้ว นู่น เขาขนาบน้ำ
เขาขนาบน้ำที่เราไม่ได้ไป
ไปแล้วเห็นอยู่ แค่แค่ขี่เรือผ่านไม่เยอะเลย ซ้ายขวาเป็นเขาไง ผ่าช่องกลางวิ่งอ้อม
จะกลับแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน ชั่วโมงหนึ่ง อ้าว กล้องกล้องกล้อง
ชนะสามศก ยังไงพี่ดามีละเคลื่อนคุโรกี้ก่อนกันแล้วนี่ กดคำสาป
จะกลับจากกระบี่แล้ว
แล้ว แล้ว
หมดแรงอะไร ไม่เห็นหมดแรงเลย
ยังฟิตอยู่
เมื่อยกับสายการบินเลยครับ
<laughs>
หมดเลย
พักผ่อน
ไม่ไปดอดตัวดิ
ร้านไหนนี่
จะจะจะโชว์อันนั้นใช่ไหม ไล่สตีฟเอเอมเบอร์เอมเบอร์พี่เจดพี่เจดจะโชว์เอมเบอร์ อันนาผมต้องเจออาเจด
อันนาเขาไอโอนะ
อะไร
โมโล
อุ๊ยแต่ชอบเขาตอนที่เขาเล่นวอยแล้วครอบได้สามคนมากเลย
โอ้ยมันได้แล้วมันกำลังไล่เขาอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวเจอพี่เจดครอบโบ
ย่อ
ว่ามันติดบอก
มันจะมีช็อตหนึ่งที่มันครอบครอบไทฮันเตอร์แล้วเจอแหลกโยนติโยนไอ้รูบิกเข้ามาเอออันนั้นไม่โคตรเท่
เจอเขามาติด เอาเข้าไปด้วย
อ้าวคนนี้ใครอ่ะ ไม่รู้จัก ใครอ่ะ ชายชุดดำ
ตัวตัวร้ายในคนนะ
ชายชุดดำผู้เป็นปริศนา
ตัวร้ายในคน ก่อนไปไหนแล้ว
หาร้าน
ร้านนวด
ไปไหนหวันยิงแล้วเหรอ
ร้านนวด
ยังไงอะไรบิววิววน
Hotel วิว Hotel
เข้าเรือนั่ง
นี่อะไร
ไป
ที่ทำอะไร
สตาร์บัคเลย
ไหน
แยกเตรียมมันจะไม่ได้นอนแน่นอนแดกกาแฟแล้วเนี่ย
ร้อนร้อน ใช่ เดี๋ยวรอของตัวเองก่อนอาจจะหอมคล้ายๆ
จอดมายังพี่
ขอแดก
ถ่ายรูป ส่งให้คอกาแฟดูเราไม่กินกาแฟ
โอ้ใครว่าคอไป
ไม่เป็น
ใช่
ร้านชิลนะ เย็นๆสบาย
เยอะเรา
นี่คือร้านว่า May and Mark House May and Mark House เย็น
ขอกินก่อนนะ